เด็กๆกำลังแต่งหน้า
พี่น้องครูบีมาแล้ว ข่อยว่าไม่ข่อยสิบ่ได้ใส่สูทข่อยแล้วข่อยสั่งไว้แตะกอนเปิดวงพุ่น
ยังยังหลายเศษอยู่
เขาไปสร้างได้ปีกรคุณบอก
เออ
ยังหลายเศษ
สร้างไว้ปีกร
สั่งไว้แตะปีก่อนบักหลายเซต
ต้องเข้าใจ
ไงสีสีสี
อุ้ยของเป้าสีอะไรนี่
สีเหลืองไง
เออเลิศ
ก็เราสั่งสีเหลืองไปไม่ใช่เหรอเป็นปกซ้อน
ใช่สีเหลืองแบบเลิศอุ้ยทุกคนเลิศแบบเลิศมาก
ไหนอันนี้ของเปาเหรอ
ใช่พี่ปิ๊กสวยไหม
สวย
oversize เนี่ยจะใส่ไปงานแต่งด้วยชุดนี้
แต่
อันนี้สั้นเค
แต่นี่ชอบอันนี้แต่นี่ชอบอันนี้ของใครไม่รู้
เอฟ
เป็นเสื้อเอวลอย
ของเอฟ ใช่เอลลอยสวย
เสื้อขอบ
โอ้ยรู้อย่างนี้ใส่สั่งเอลลอยดีกว่า ไม่เป็นไรสลับกันใส่ก็ได้
เออ
แล้วก็จะมีของอ่าอะไรนะ
อันนี้เพลงเอาเปล่า
อันนี้อันนี้เพลงเอาเปล่า
ไหนเอาเปล่ามาเบิ่งแดเป็น different แบบใด
อันนี้เขาเล็บมาเองนะ
คือเป็นฝา see-through คือเป็นลูกไม้ลายดอกลายหยัง
อุ้ยเอวลอยเหมือนกันเหรอ เอวเขินเขิน
ใช่นางให้เล็บมาแบบนี้
เออ ของเราก็ reference อย่างนี้ค่ะ
ใช่
ว้าพี่น้อง งานครูบี
จะใส่วันนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใส่วันนี้เลยจ้า
เลิศยุใส่ล่ะที่เหลือสามารถสุด
ใส่มือนี้ไปเลยค่ะ fitting นะฮะทุกคน
บอใส่ยุใส่ บอใส่วินเสร็จแล้ว
เอิญเอิญกันไปโลก
อ่าชุด
blocking
อ่ามีเอฟมีบักฟิล์มฟิล์ม เออ ฟิล์มมาเอา ฟิล์มมาเอาสุดเร็วๆ ไหนอยากดูชุดฟิล์ม
จริงๆวันนี้คือการมา
แล้วโทร
เซ
blocking เพลงใหม่นะครับแต่ว่าก็
ไปทำไมเนี่ย มาเอาชุดซี่
มาเอาเร็วๆ
ข้างเวทีเนี่ย อยู่หลังเวทีมาแล้วเจอจ้ะ
นั่นฟิล์มมาแล้ว เอามาฟิล์มสีใดสีม่วง
โอ้ยต้อง
ของฟิล์มสีอะไรเอ่ย สีม่วงไหมนะ ใช่ไหม
ใช่
ฟิล์มสีม่วง นี่ไงฮะทุกคนก็จะเป็นดาวไก่น้อยดาวอะไรอย่างงี้
สีม่วงไง
อุ้ยไทยฮันนามาดู แบบเลิศ oversize นะคะ
เป็น oversize นะคะ
L ได้บ่ล่ะ L มันได้บ่ล่ะ เอวมันน่ะ
กาเอาต้องไปเบิ้งแต่ว่าเอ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 วไซส์เดิมที่นางตัดกันอะ
ใช่ไหม นี่ไง เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเป็น different แบบว่า
เอาไปให้กันด้วยไหม
เป็น อุ้ยได้อยู่นะ
อันนี้ของฟุก
สวย โฟก
อันนี้กด
อุ้ยปรากฏสีใส่ได้อยุตีนี่ก็น้อยแท้
อันนี้อาจู
ก็เขียนชื่อไว้ข้างหลัง
อาจู
ก็เขียนชื่อไว้ข้างใน มันมีชื่ออยู่
บอบอมิซื้อแต่
เอาปรากฏคือตัวน้อยแท้สู
อันนี้ของมากด
ว่ามันบักฟิล์มใส่
นั่งบริษัทอันเอา oversize ไง
ไม่แต่มันมันตัวเล็กไปบักกดตัวบักใหญ่นี่บี้
ต้องลองดูเนี่ยอันนี้อีฟุกใหญ่
เอออีฟุกได้อยู่นี่ อุ้ยบักฟุกนี่ต้องบักโกดนี่เนี่ย
ต้องให้ไปซับกันเบิ้ง เอาไปแจกกันก่อน อันนี้เหลือ
นี่ อันนั้นเหลือซันกับเอฟ เอออันอันเอาเอาฝากอันฝากเปียวไปให้ซันนั่น ชุดแหมชุดซันแหม สีชมพูเหรอ
ใช่อันนี้ไม่มีชื่อติด
ไหนต้องขออีซันดูซิ ไหนไหนพี่ขอดูหน่อย Oversize เหมือนกัน เอา oversize แหม สั่ง oversize ไงอุ้ยสวยมากเลยสีของฉันก็สวย
อันนี้สวยมากชุดขาวอ่ะ
ชอบชอบเหรอ
บริบริสุทธิ์สุด
เงือดลายแบบโชว์สะดือเล็กๆฮะ
อิงเอาชุดไหนน้องปลายในเต็นท์น่ะ
ใส่เต้นไหน เต้นไผ่ ไว้บอกกล้าเขาไปดอก เฮล
เร็วพี่เป้าสวัสดีค่ะ
เอ๊ะกุ้งไปยัง
จ้ามาเปิดผ้าสวดแล้วก็เปิดโทรทัศน์กั้นแสงให้น้องฟัง
เอามันใกล้ละเต ชุดใหม่มาอีกแล้วชุดพี่
เอามาให้หนูตี โอ้ยหนูน่ะว่าสวยแท้ สุดพี่เป้าบ่
ใช่ แม่ชุดใหม่มาอีกแล้วแม่สวยไหมล่ะ
ว้าคือสีสดใสงามแท้
มันเป็นเซตเป็นเซตอันสวัสดีครับมันเป็นเซต เป็นเซตเอ่อ ชุดเป็นเซต
เพลงใด
เพลงอันนี้
เลิศ
มักอ้ายมักน้อง
อ๋อ คู่เอามาคือ
ครูสั่งครูว่าเอาแบบนี้เอาก็ตัดมาคือกันแมน
อ๋อ อ๋ออ๋อสร้างน้ำกันแม่นบ่ แบบเดียวกัน
ก็จะของเปากับสีเหลืองของฟิล์มสีม่วงของของเอฟกับสีฟ้าของเอ่ออันนั้นกับสีชมพู ลายคือกันแต่ different เอาคล้ายๆว่าลายลายเดียวกันแต่คนละแบบ ให้มันเป็นเป็นแนวเดียวกันเอาของเอาไอของอันเซ็ตเธอบ่ทันได้แต่
เอาแบบใดมาให้
เอาครูปอคือว่าสิซ้อมเพลงใหม่เขาผู้ใด
ของอ่ะนั่งอีก
นั่นล่ะก็คือว่าบ่ได้ประชุม
แม่ เน็ตแม่คุยเป่าใส่เน็ตหยังน่ะ
ดีแท็กแม่โอ้ยอันอันนี้อันนี้ทูมูฟ
เอาที่ล่ะนี่
แต่ว่าหนูลองอัพทูมูฟเร็วอยู่เด้คราวหนึ่ง
ขาวออกลากอยู่อัพได้โดนแล้วเป็นชั่วโมงแล้ว
อุ๋งอิ๋งมาหันเนี่ยแม่นบ่
เอาก็ได้สิบสี่นาที สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไอไอไอไม่อยากกินไป
แล้วไปซื้อยาเหมือนพันสี่
ซื้อโลดซื้อยาใครก็ซื้อแนวอื่นอยู่เอา ไออีกแล้ว
มาหวัดไปซื้อยาตั้ง โดนตั้งนานหนึ่ง
ชุดเอฟสวยนะนี่ อะไรเนี่ยมาทำอะไรอ่ะ อ๋ออุ๋งอิ๋งเอาชุดให้เหรอ ป้าคักแท้
รจนา
ลำเพลิน OFFICIAL นะคะ
ไอ้หลาได้สุดมาใส่ลูก
ได้กี่ชุดเนี่ย ได้กี่พี่พี่ให้กี่ชุด
พี่องค์หญิงเหรอ
หลายชุดอยู่เด้
ป้าหลายชุดแห้งมีแต่
หนึ่งสอง
สาม
นี่ล่ะ
สาม สี่
ห้า
ห้าสุดพุ่นน่ะพี่เปา
บรรลุนอย่าใส่สุดนั่นขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวสุดเหมือนเศร้าพี่บ่ให้ใส่เราเด้อ
อันนั้นเด้อล่ะใส่กะลัง
สุดสีแดงไม่ให้ใส่แล้วนะเอาทิ้งได้ทิ้งไม่ทิ้งก็เก็บไว้นั่นไม่ให้ใส่เลย
ต้องใส่อีหล่าก็เอาไว้ในกะลังแล้ว
ไม่ได้เราอยู่บนเวทีสาวน้อยเราต้อง สวย หลับผมกับพยายามเฮ็ดให้มันดีบ่แม่นว่าอ่านั่นเด้
นี่พี่เปาแล้วสอนดีอีหลี
ใช่บ่คันบ่งามบ่อยากให้ขึ้นเด้แม่มันมันขี้ร้ายมันเสียตัวเองเด้
บ่ดีแล้วก็ เขามีอันนั้นเขามีมาตรฐานเนาะ
บัดนี้เพิ่นก็สิมาติงเฮาเด้ว่าเอ้าคือมีผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่สอนแม่นบ่
บ่เบิ่งดูแลน้องนุ่ง
แม่น ไม่ใช่คน เอฟ ซี หรอกบนเวที
บนเวทีเขาก็ดูแล
ใช่ ไม่ใช่คนข้างนอกตินะคนเวทีจะติว่าเอ้า ทำไมมาถ่ายแต่คลิปน้องแล้วทำไมเวลาอย่างนี้ทำไมไม่บอกไม่สอนถูกไหมอันนี้เขาพูดนะ
ทำไมไม่ดูโอ้ เปาพูดถูก
เขาอาจจะไม่พูดให้เราได้ยินหรอกเขาอาจจะพูดใช่นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วมื้อแลงอีหลาเฮ็ดผมงามๆนั่นล่ะหันแต่งหน้าบ่งามเขาหาผู้ใหญ่ให้มันเป็นพี่เออพี่หยังพวกนี้
ไปแต่งตัว
ถามหาเขาเขาหาเป็นเห็นบ่ไอ้พี่ชูใจ ย่างเขาไปโลดเขาบ่ด่าว่ากัดดอก
บอ
เออ
เขาก็สิกัดเบาๆน่ารักน่ารัก
กับ ป้อน ขนมขยำให้เอื้อยให้อ้ายก็ได้พี่โคกพวกนั้นน่ะ
อ๋อแต่ว่าคิ้วนางเขียนสวยเด้
จักร้อยสองร้อยยังก็ว่าไป แม่น
คิ้วสวย
เออก็ให้นางเฮ็ดเอา อันใดนางเฮ็ดเป็นก็จัดไป
อิหยังสั้น
บอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบอส
เอา oversize แหม
นั่นล่ะค่ะอยู่ในเต็นท์ค่ะ
ใช่เธอก็รัดเอาไง
เขาได้บ่ยาย
บ่รู้
เอาเข็มขัดรัดเอา
ค่ะค่ะจ้าเดี๋ยวน้องน้องก็จะไปเช็คเศร้าอยู่
เดี๋ยวก็ออกมา เดี๋ยวก็ออก
กางเกง oversize มันก็ต้องใหญ่อย่างแล้วแหละ
เดี๋ยวก็ออก
นะฮะโอเคไปไปไปเตรียมตัว
ไปไปเตรียมตัวเตรียมตัว
แต่งหน้าไปละ
ประชุม อ่าประชุมหัวหน้าจะประชุมนะฮะอ่ะนั่นล่ะมื้อแลงเฮ็ดให้มันดีๆเด้อลูกเด้อเอาไหมผมกูก็สั่งให้แล้วล่ะนะครับผมอ้าว คลิปนี้ซ้ำนี่ครับพี่น้องบ๊ายบายครับ